มาครับ เช่นดูพระธาตุศรีโคตบูรณ์ ศรีโคตบูรณ์เอาเราจะอ่านภาษาศรีโคตบอง ป่าทีมหมูน้อยเดินทางฮะ
อ่านว่าจังไดนี่
ศรีโคตบูรณ์ อืม อืม ขอเชิญร่วมมาครับผม
เอาถึงแล้วเหรอ
วัดพระธาตุศรีโคตบูรณ์ อืม มีปลาไหมเนี่ยโอ้มีปลาเยอะเฮ้ย โอ้คนสงสัยคนมันปล่อยปลาเยอะเอาปลาขี้กลัวเว้ยขี้ย่านเว้ย ปลาขี้ย่านบ่เหมือนปลาอยู่แถวที่น้ำเมื่อวานนี้มันยังเห็น
มันกำลังกระโดดขึ้นมากิน
อืม ไป ภายในพระธาตุศรีโคตบูรณ์ มาไหว้อีกทีหนึ่งก่อนกลับ
จบเลยก็จบ หัวมันก็นอกกันน้ำไม่ได้
เอาโมโหโมโหโอ้
มันมัวจะถาม
เข้าโบสถ์ครับผม พระธาตุศรีโคตบอง เข้าสิมเข้าโบสถ์
เขาก็ไม่ทำท่าลงไปเนาะเขาเอากำแพงมากั้นนะคะ ท่าน้ำเนาะ วัดบ้านเฮาก็ตีสี่เดะล่ะ
อืมพระ โอ้ โอ้ พระอันนี้ เหมือนบ่ หรือเข้าข้างหลังข้างหน้า อันนี้มันเหมือนเป็น โอ้นี่เป็น เป็น เออ เราขึ้นมาบนบาทบาทนี่เนี่ย เราขึ้นมาบนนี้นั่น โอ้พระ แม่ไปเสียเป็นที่ยกบาทยกข้างหน้า ห้อยมาขอเงินกันเลย จะได้ใส่บาตรกันเนี่ย ได้ได้
ใส่บาตร
ใส่เราก็ใส่แล้วแต่เราจะใส่พันใส่กันหนึ่ง ใส่ได้ แต่เรากับพันนี้เออ ใส่ห้าพันก็ใส่ไปตัว อ่ะสาธุ นี่หยอดนี่ก็ได้ใส่บาตรกับนั่นก็ได้ โอ้ยนี่อันนี้ใส่ของ อุทม อันนี้ใส่ ของวัดแต่ละวัดเหรอ ทำบุญแต่ละวัดเหรอเนี่ย หลักซาว ปากสัน กี่แขวงนะครับผมอันนี้ บ่ อันนี้เป็นบาทของใส่แต่ละวัดบ่
บาททำบุญ
บาททำบุญแต่ละวัดบ่
เออแต่ละนี่แหละอยู่ว่าเมื่อวันวันเกิดเด้อ
อ๋อวันเกิดวันอาทิตย์วันอะไรนะ
อันนี้วันอาทิตย์ วันจันทร์วันคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันพุธ
อืม อืม อ๋อ เห็นว่าหลักซาวหลักเรียกว่าก็เห็นว่าปากสันหลักซาว
เออ เออ
ครอบครัวเขาเอาครอบครัวเขาเอามาให้ป่ะ
แต่ว่าของแต่ละคนเราอุปถัมภ์แต่เจ้าเราเอามาแต่ละวัดแต่ละ
อ๋อเขานึกว่าเป็นของจากวัดหลักซาวหลักไอ้หลักทวดแล้วก็ปากสันอ๋ออันนี้มัน
เออ เออ อ่าน้องปักตันเนี่ยมันเป็นคนไทยเนี่ยคนลาวเนาะ
<laughs> ใบใบบ่มีใบเซียมซีมี
นี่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 
โอ้ใครอ่านน่ะอ่านเอาอ่านออกดี
ตึกตึกเลข เลขหยัง ตึกเลขหยัง เลขสิบนี่
<laughs> อ่า
สักกะบันวันสักกะบันวันอินทราลงมาผู้ อวยพรแก่เจ้าจะ เคยได้ดังคะนี้ท่านจะมีโชคได้ สมสิ่งมโนนึก มีผู้ปูน้าผายช่วยแหงยามแทบผู้ดี
นะไปยังมินไปนะไปถูกเปล่า เอาปัญหาให้ไทย กราบแล้ว
ไม่
ถูกไหมจะได้ รางวัลโชครางวัลใหญ่กลับบ้าน นะ ว่า
ห้องห้องตัวอากาศห้อง
สวยงามเนาะ
หลวงพ่อหลวงพ่อ
หลวงพ่อเพิ่นชื่ออย่างนะครับครับผม ฮะ พระเจ้าใหญ่ โอ้
มาแล้วก็ดีขี่รถก่อน
พระเจ้าใหญ่ โอ้
โอ้มันก็สวย
ไป
เฮ้ย
ดูบรรยากาศ ภายใน โอ้นี่เพิ่นเอามาพวก อากาศเย็นดีนะมาดูข้างหน้าเลย โอ้ริมของบรรยากาศข้างหน้า เอาเมื่อกี้คือว่าถ่ายข้างในถ่ายข้างในก่อน ถ่ายข้างในนะหวานกล้องหวานเนี่ย
ถ่ายแล้ว
มาถ่ายจนลืมถ่ายเดิน
อยู่
โอ้
เบื้องหลังของวัด พระศรีโคตบองพระใหญ่ ตรึกท่านเห็น เราไปกัน เดินทางต่อ หืม พญานาคหรืออะไรเนี่ย พญานาค ครอบครัวโห แผ่นจารึก แผ่นศิลาจารึก
แต่ว่าบ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดอันนี้ บ่ได้ว่างไว้ใส่ แล้วเขา ก็เอาเสียงใหม่ที่กัน น้ำเห็น เห็นบ่ยายสวยเห็น
เขาเปิดท่องเที่ยวเพิ่มเปิดท่องเที่ยว ไปเที่ยวบ้าน
ไม่เราเนาะ
ขาน เฮือนชนเผ่าภูไทย อ่าวคำเมืองไซ บุทรอง เบือนโบราณของลาว มาเบิ่งกัน เอามาถ่ายรูปมันเนี่ยเห็นไหมเด็กน้อยเนี่ย <laughs> อืม เมืองทองชนเผ่าไซเก่าสมัยโบราณ เออเอาดู อืม โง่ห้อง ก็ตึบเล็กๆอืม ปาด นี่เรา โอ้ ดูดูโอ้ ผู้ใดมานั่งกินเบียร์ทิ้งไว้เนาะ เออ เราหน่อยเราใหญ่ Post Production Construction อ๋อ พญานาคเฮือนใหญ่ สมา โอ้เผ่าผู้ไทยเมืองวัง โอ้เฮือนครับโบราณ เพิ่นทำไว้โชว์เฮือน มีลักษณะเฮือนหลายๆอย่าง โอ้ ในบริเวณโบราณของ ลาว อืม ฝั่งทางโน้นก็ทำอยู่ผมเสร็จ ฝั่งทางโน้นจะเริ่มใหม่ๆ ว้าฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว เบื้อง เพิ่นเพิ่มจัดงานไป เวคำหมอทำนาเด้อ ยินดีต้อนรับ เฮือนสองฝากฝั่ง ของลาว ท่องเที่ยวพาท่องเที่ยว แขวงท่าแขก เอ้ยแขวงคำม่วง เมืองท่าแขก โอ้ใส่บัวทอง ใส่บัวทอง
มองเขาจัดงานนั่น
เขาเพิ่งจัดงานไปละ
เอาแต่ งานโบราณ
เงินโบราณเหมือนบ้านเหนือไปเลยที่ งานใหม่เราน่ะ
บ่แต่ว่า เรือนนั่นเป็นตาเอา ตา อ๋อ บ่
เฮ้ย ອີຫຍັງ?